สวัสดีค่ะ ศูนย์ส่องกล้องทางเดินอาหาร ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกยินดีให้บริการค่ะ
วันนี้ขอแนะนำแนวทางการเตรียมลำไส้ก่อนส่องกล้องลำไส้ใหญ่กันค่ะ การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ เป็นหัตถการตรวจวินิจฉัยระบบทางเดินอาหารส่วนล่าง ตั้งแต่ทวารหนัก ลำไส้ใหญ่ และลำไส้เล็กส่วนปลาย ใช้เวลาในการส่องกล้องประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง และนอนพักดูอาการหลังส่องกล้องที่ห้องพักฟื้น 1 ชั่วโมง หากไม่มีอาการผิดปกติ หรือภาวะแทรกซ้อน จึงสามารถกลับบ้านได้ค่ะ เนื่องจากมีการให้ยาระงับความรู้สึกระหว่างส่องกล้องทำให้หลังพักฟื้นจะมีฤทธิ์ยาค้างอยู่ในกระแสเลือด อาจทำให้ง่วงซึมได้ จึงต้องมีญาติที่สามารถพากลับบ้านได้ มาโรงพยาบาลด้วยค่ะ วันส่องกล้อง กรุณามาถึงโรงพยาบาลก่อนเวลานัดหมายอย่างน้อย 1 ชั่วโมง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ และให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ ไม่นำเครื่องประดับหรือของมีค่าติดตัวมาโรงพยาบาลด้วยนะคะ หากมีฟันปลอมที่สามารถถอดได้ พยาบาลจะให้ถอดฟันปลอมก่อนส่องกล้องค่ะ กรุณาศึกษาข้อมูลรายละเอียดการเตรียมตัวก่อนการส่องกล้อง ในใบคำแนะนำอย่างละเอียด หากแพทย์เจ้าของไข้แจ้งให้หยุดรับประทานยา เช่น ยาละลายลิ่มเลือด ยาเบาหวาน ยาลดกรดในกระเพาะอาหาร หรือยาเสริมธาตุเหล็ก กรุณางดรับประทานยาดังกล่าว ตามวันที่ระบุในใบให้คำแนะนำค่ะ ก่อนเวลาส่องกล้อง 3 วัน จะมีพยาบาลห้องส่องกล้อง โทรศัพท์ตรวจสอบความพร้อม เพื่อยืนยันการนัดหมาย และอธิบายขั้นตอน วิธีการเตรียมตัว ก่อนการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ท่านสามารถสอบถามพยาบาลห้องส่องกล้องได้ค่ะ หากมีอาการเจ็บป่วย เช่นไข้หวัด ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หรือติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ กรุณาแจ้งพยาบาลให้รับทราบทันทีค่ะ หากท่านไม่สะดวก ติดธุระ ไม่สามารถมาตามวันเวลาที่นัดหมายได้ กรุณาแจ้งพยาบาลทันทีตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้ในใบคำแนะนำค่ะ 3 วันก่อนส่องกล้อง ให้งดรับประทานผัก ผลไม้ ธัญพืชทุกชนิด ข้าวกล้อง และเห็ด เนื่องจากเป็นอาหารที่มีกากใยสูง ส่งผลให้ประสิทธิภาพการส่องกล้องลดลงได้ค่ะ
ในช่วง 3 วันนี้ แนะนำรับประทานอาหารอ่อน ย่อยง่าย เช่น โจ๊ก ข้าวต้ม ใส่หมูสับ เนื้อปลา หรือเนื้อไก่ ไข่ไก่ และเต้าหู้ค่ะ
อาหารมื้อสุดท้ายก่อนส่องกล้อง แนะนำรับประทานอาหารเหลว เช่น น้ำซุปใส น้ำหวานไม่มีสี หรือน้ำผลไม้กล่องที่ไม่มีสีดำหรือสีแดง เช่น น้ำตาลสด น้ำเก๊กฮวย น้ำแอปเปิ้ล น้ำชา น้ำมะพร้าว น้ำหวานกลิ่นมะลิเป็นต้น จะช่วยให้ลำไส้สะอาด ไม่มีอุจจาระตกค้าง และทำให้แพทย์มองเห็นติ่งเนื้อเล็กๆ ในลำไส้ได้ง่ายขึ้นค่ะ วิธีการเตรียมลำไส้ก่อนส่องกล้องลำไส้ใหญ่สำหรับผู้รับบริการทานยาระบายสูตรที่ 1 และเข้ารับการส่องกล้องรอบเช้า เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ อาหารมื้อเย็นของคืนก่อนการส่องกล้อง ให้รับประทานเฉพาะอาหารเหลวใส เช่น น้ำซุปใส น้ำหวานใส น้ำผลไม้กล่องที่ไม่มีสีแดงหรือสีดำ ทั้งนี้ไม่ควรรับประทานนมหรือน้ำเต้าหู้ เนื่องจากอาจทำให้ในวันส่องกล้อง ยังมีตะกอนตกค้างอยู่ในลำไส้ได้ค่ะ หลังรับประทานมื้อเย็นจะเริ่มทานยาระบายรอบที่ 1 เวลา 19 นาฬิกา โดยให้ผสมยาระบาย 1 ซอง กับน้ำอุ่น 1 แก้ว ผสมให้ยาละลาย ดื่มให้หมด และดื่มน้ำเปล่าตามอีก 1 ลิตร ให้หมดก่อนเวลา 20 นาฬิกา หลังทานยาระบายรอบที่ 1 หมด จะเริ่มทานยาระบายรอบที่ 2 เวลา 20 นาฬิกา โดยให้ผสมยาระบาย 1 ซองกับน้ำอุ่น 1 แก้ว ผสมให้ยาละลาย ดื่มให้หมด และให้ดื่มน้ำเปล่าตามอีก 1 ลิตรให้หมดก่อนเวลา 21 นาฬิกา หลังจากนั้นงดรับประทานอาหารทุกชนิดหลังเวลา 24 นาฬิกาค่ะ เช้าวันส่องกล้อง เวลา 5 นาฬิกา ทานยา AirX 2 เม็ด เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืน จากนั้นผสมยาระบายรอบเช้า 1 ซอง กับน้ำอุ่น 1 แก้ว ผสมให้ยาละลาย ดื่มให้หมด และดื่มน้ำเปล่าตามอีก 1 ลิตร ให้หมดภายใน 6 นาฬิกา หลังจากนั้นงดรับประทานอาหาร และงดดื่มน้ำจนกว่าจะถึงเวลาส่องกล้องค่ะ สังเกตลักษณะอุจจาระหลังรับประทานยาระบาย ให้ถ่ายภาพอุจจาระทุกครั้งก่อนกดชักโครก เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความพร้อมของลำไส้ ลักษณะอุจจาระที่เหมาะสม ควรมีลักษณะเป็นน้ำสีเหลืองใส ถึงสีเหลืองเข้ม มีสีคล้ายสีของน้ำชา หรือน้ำเก๊กฮวย ไม่ขุ่นและไม่มีตะกอนตกค้างค่ะ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว ความดันโลหิตสูง ให้รับประทานยาความดันโลหิตตามคำแนะนำของแพทย์ ในเวลา 7 นาฬิกาของวันส่องกล้อง และนำยาโรคประจำตัวมาโรงพยาบาลด้วยค่ะ
วิธีการเตรียมลำไส้ก่อนส่องกล้องลำไส้ใหญ่สำหรับผู้รับบริการ ทานยาระบายสูตรที่ 2 และเข้ารับการส่องกล้องรอบบ่าย เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ
อาหารมื้อเย็นของคืนวันก่อนส่องกล้อง ให้รับประทานอาหารอ่อนหรืออาหารเหลว เช่น โจ๊กเปล่า โยเกิร์ตเปล่า น้ำซุปใส น้ำหวาน หรือน้ำผลไม้กล่องที่ไม่มีสีแดงหรือสีดำ ทั้งนี้ไม่ควรรับประทานนมหรือน้ำเต้าหู้ เนื่องจากอาจทำให้เกิดตะกอนตกค้างในลำไส้ในวันส่องกล้องได้ค่ะ หลังรับประทานมื้อเย็นจะเริ่มทานยาระบายรอบที่ 1 เวลา 19 นาฬิกา โดยให้ผสมยาระบาย 1 ซอง กับน้ำอุ่น 1 แก้ว ผสมให้ยาละลาย ดื่มให้หมด และดื่มน้ำเปล่าตามอีก 1 ลิตร ให้หมดก่อนเวลา 20 นาฬิกา หลังทานยาระบายรอบที่ 1 หมด จะเริ่มทานยาระบายรอบที่ 2 เวลา 20 นาฬิกา โดยให้ผสมยาระบาย 1 ซองกับน้ำอุ่น 1 แก้ว ผสมให้ยาละลาย ดื่มให้หมด และให้ดื่มน้ำเปล่าตามอีก 1 ลิตรให้หมดก่อนเวลา 21 นาฬิกา หลังจากนั้นงดรับประทานอาหารทุกชนิดหลังเวลา 24 นาฬิกาค่ะ
เช้าวันส่องกล้อง หลังตื่นนอนสามารถดื่มน้ำผลไม้ที่ไม่มีสีดำหรือสีแดง ดื่มได้ 2-3 กล่องก่อนเวลา 7 นาฬิกา เช่น น้ำตาลสด น้ำเก๊กฮวย น้ำแอปเปิ้ล น้ำชา น้ำมะพร้าว เป็นต้น สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูง ให้รับประทานยาความดันโลหิตตามคำแนะนำของแพทย์ในเวลา 7 นาฬิกา หลังจากนั้นให้งดอาหารทุกชนิด
เวลา 9 นาฬิกา ทานยา AirX 2 เม็ด เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืน จากนั้นผสมยาระบาย 1 ซอง กับน้ำอุ่น 1 แก้ว ผสมให้ยาละลาย ดื่มให้หมด และดื่มน้ำเปล่าตาม 1 ลิตร ให้หมดภายในเวลา 11 นาฬิกา หลังจากนั้นงดอาหารและน้ำดื่มทุกชนิด จนกว่าจะถึงเวลาส่องกล้องค่ะ
สังเกตลักษณะอุจจาระหลังรับประทานยาระบาย ให้ถ่ายภาพอุจจาระทุกครั้งก่อนกดชักโครก เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความพร้อมของลำไส้ ลักษณะอุจจาระที่เหมาะสม ควรมีลักษณะเป็นน้ำสีเหลืองใส ถึงสีเหลืองเข้ม มีสีคล้ายสีของน้ำชา หรือน้ำเก๊กฮวย ไม่ขุ่นและไม่มีตะกอนตกค้างค่ะ
วิธีการเตรียมลำไส้ก่อนส่องกล้องลำไส้ใหญ่สำหรับผู้รับบริการทานยาระบายสูตรที่ 3 และเข้ารับการส่องกล้องรอบเย็น ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
อาหารมื้อเย็นของคืนวันก่อนส่องกล้อง ให้รับประทานอาหารอ่อนหรืออาหารเหลว เช่น โจ๊กเปล่า โยเกิร์ตเปล่า น้ำซุปใส น้ำหวาน หรือน้ำผลไม้กล่องที่ไม่มีสีแดงหรือสีดำ ทั้งนี้ไม่ควรรับประทานนมหรือน้ำเต้าหู้ เนื่องจากอาจทำให้เกิดตะกอนตกค้างในลำไส้ในวันส่องกล้องได้ค่ะ เช้าวันส่องกล้องหลังตื่นนอนสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูง ให้รับประทานยาความดันโลหิตตามคำแนะนำของแพทย์ในเวลา 7 นาฬิกา และทานยา AirX 2 เม็ดเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนในเวลา 9 นาฬิกา
จากนั้นท่านสามารถดื่มน้ำผลไม้ที่ไม่มีสีดำหรือสีแดง ดื่มได้ 2-3 กล่อง เช่นน้ำตาลสด น้ำเก๊กฮวย น้ำแอปเปิ้ล น้ำชา หรือน้ำมะพร้าวได้ถึงเวลา 10 นาฬิกา และงดรับประทานอาหารทุกชนิด จนกว่าจะถึงเวลาส่องกล้องค่ะ
เวลา 11 นาฬิกา เริ่มรับประทานยาระบายรอบที่ 2 ผสมยาระบาย 1 ซองกับน้ำอุ่น 1 แก้ว ผสมให้ละลายแล้วดื่มให้หมด หลังดื่มหมดให้ดื่มน้ำเปล่าตาม 1 ลิตร ดื่มให้หมดก่อนเวลา 12 นาฬิกา จากนั้นเริ่มผสมยาระบายรอบที่ 3 ผสมยาระบาย 1 ซอง กับน้ำอุ่น 1 แก้ว ผสมให้ละลาย แล้วดื่มให้หมด หลังดื่มหมด ให้ดื่มน้ำเปล่าตาม 1 ลิตร ดื่มให้หมดก่อนเวลา 13 นาฬิกา หลังจากนั้นงดอาหารและน้ำดื่มทุกชนิด จนกว่าจะถึงเวลาส่องกล้องค่ะ
สังเกตลักษณะอุจจาระหลังรับประทานยาระบาย ให้ถ่ายภาพอุจจาระทุกครั้งก่อนกดชักโครก เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความพร้อมของลำไส้ ลักษณะอุจจาระที่เหมาะสม ควรมีลักษณะเป็นน้ำสีเหลืองใส ถึงสีเหลืองเข้ม มีสีคล้ายสีของน้ำชา หรือน้ำเก๊กฮวย ไม่ขุ่นและไม่มีตะกอนตกค้างค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอของพวกเราค่ะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ที่ เบอร์ 02 849 6600 ต่อเบอร์ภายใน 3229 หรือ 3230 ขอบคุณค่ะ